การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะคะไม่ใช่แค่การประนีประนอมค่ะแต่คือทางออกที่ช่วยลดความขัดแย้งประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายนะคะวันนี้เราไปร่วมเรียนรู้บทบาทของอัยการในการสร้างสังคมแห่งสันติผ่านกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทติดตามในสามนาทีกับอัยการแผ่นดินค่ะ
การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก็หมายถึงว่าคู่กรณีฝ่ายหนึ่ง มีข้อพิพาทกับคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งหากข้อพิพาทดังกล่าวไม่สามารถที่จะตกลงค่าเสียหาย ตกลงเรื่องข้อพิพาทดังกล่าวได้ ข้อพิพาทดังกล่าวอาจจะต้องนำคดีขึ้นสู่การพิจารณาในชั้นศาล การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทจะมีผู้ที่เข้าผู้ที่มาเกี่ยวข้องอยู่สามฝ่าย ฝ่ายแรกเรียกว่าผู้ร้อง ฝ่ายที่สองขอเรียกว่าผู้ถูกร้อง ส่วนฝ่ายที่สามก็คือผู้ที่ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ย การเข้าสู่ระบบกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก็คือผู้ร้องจะต้องมาพบพนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ตามจังหวัดต่างๆ ซึ่งการเข้ามาพบก็จะยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาท แล้วพนักงานอัยการก็จะรับเรื่องไว้ แล้วก็ส่งหนังสือไปเชิญผู้ถูกร้องเข้ามาเจรจาข้อไกล่เกลี่ย หากผู้ถูกร้องตกลงที่จะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก็จะเกิดการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก็จะดำเนินการทันที คุณสมบัติของผู้ที่จะทำให้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท จะต้องมีคุณสมบัติที่เป็นสาระสำคัญอยู่สองประการที่สำคัญก็คือหนึ่งจะต้องมีความรู้ความสามารถในข้อพิพาทนั้นและจะต้องเข้าใจข้อกฎหมายสองจะต้องเป็นที่ไว้วางใจของทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายจะต้องไม่มีอคติกับผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทข้อดีของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ข้อพิพาทดังกล่าวหากมีการเจรจาไกล่เกลี่ยเป็นผลสำเร็จข้อพิพาทดังกล่าวก็จะไม่ขึ้นสู่กระบวนการพิจารณาในชั้นศาลข้อเสียของการไม่นำคดีขึ้นสู่พิจารณาในชั้นศาลก็คือหนึ่งหากคดีต้องนำขึ้นคดีขึ้นสู่พิจารณาในชั้นศาลทั้งสองฝ่ายก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายในจำนวนที่สูงและก็เสียเวลามากและคำพิพากษาก็จะมีคำว่าแพ้หรือชนะ ซึ่งจะเป็นเหตุให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย มีอคติต่อกันว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายแพ้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายชนะ แต่หากมีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทผู้ที่ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก็จะใช้เพียงคำว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงข้อพิพาทกันได้จะตัดคำว่าแพ้หรือชนะซึ่งประเด็นดังกล่าวมันก็จะเกิด ข้อดีสำหรับคู่พิพาทก็คือหนึ่งไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสองอาจจะมีการปรับความเข้าใจและก็ เข้าใจในปัญหาที่เกิดขึ้นได้ หากทั้งสองฝ่ายปฏิบัติตามข้อพิพาทดังกล่าวข้อพิพาทดังกล่าวก็จะเป็นอันยุติแต่หาก ทั้งสองฝ่ายไอ้ฝ่ายที่ต้องปฏิบัติตามข้อพิพาทไม่ปฏิบัติตามสัญญาข้อพิพาทที่ทำบันทึกกันไว้ก็สามารถ นำไปเป็นหลักพยานหลักฐานที่สำคัญในการฟ้องคดีต่อศาลเพื่อบังคับคดีต่อไปได้ครับ